มีแต่ท่อเก่าดอกน้ำบ่ได้มาแล้ว
มันกว้างตั้งนานจังก็เคาะ
เออ ถูกต้องถูกต้อง
เอาลงอีก
เอาลงมาอีกเลยฟังนั่น
เอาวิทย์อันนั้นลงไปเลยลงเพราะว่าจังที่ไปตีปอกันออก
มันค่าลวดอยู่เด้ ลวดบ่ทันขาด มันขาดออกไปเลย มันซืนอยู่มันซืนอยู่ดอก เดี๋ยว มันฟีดตัวลุม เอา เออ เออ เหลือปอกเดียวเหลือปอกเดียว คันเฮ็ดปอกต้นลุมแตกได้นี่ก็ สิได้ฮู้พ้นรถว่ามันเป็นจังได
ยานการมันหลุด
ย่านอยู่มันทิศทามันเนาะ
ยานมันลงพิษยานมันหลุดออกมัน
เออ
มันวิทย์แล้วเดียวนี่ครับ
หืม เออถูกต้อง เออ มันฟิตปอกลุ่มมาละปอกลุ่มเริ่มแตกกันละ เนี่ยมองเห็น บ่ให้มันแตกออกเลย บ่ต้องส่วนหยังดอกมันสิเจ็บซื่อๆ แต่ว่าคำขึ้นบ่ได้จังหาวิธีแหละ มีอยู่สลิงก็เอามา
การเป็นว่าปอก
เออ ให้มันแตกก่อน
มาแล้วว่าสวมบ่อนั่นแห้งสิยากกว่านี้
เป็นไหน
มันสวมแห้งสิยาก
แมน ยากหั่นแหละ
อันนี้มันได้ขุดออกขุดทางเนาะ
เออนี่ขุดออกคือทางหั่นแหละ
มันสวมมันดีอันได้ขุดทางเดียวเลยนี่
หวยมากของน้ำหมูเป็นติเออ ฮะ มันแท่งมันเบา
คนทั้งหนานี่เนาะคนมงขาหนาไปถูกเนาะ
เออให้เธอลองควัดเบิ่งบ่ ให้เธอควัดรถ
เออขวดขาหนาไปถมตัวนั้นมันนี่
เธออวยรถอยู่
เนาะขวดหนามงขาหนามันนี่เนาะ
บ่ได้แล้ว เดี๋ยวจะหาวิธีเอา เออ ยาวอยู่ดอกทางนี้ยาวอยู่
ดึงอันเข้ามันไปเออ
เออ
ขอขาเลย
โอ้โห โหลด เลิกโพดแล้วล่ะ
เอาขวดออกก่อนเอาเรื่องยัง
ฮะ
พ่อคนเพียงจอ
เฮ็ดจังไดบาดนี่
พ่อคนเพียงอันเก็บมันนี่ออกเข้ามานี่
มันสิตกลงไปทางพุ่นได้นี่
เออพ่อก็จอพ่อกัน มันออกว่าไหนมันแนนคักน่ะ
สิทุบ เอานี่เนาะ
แม่น
มาเลย เออ สิมายืนทางนี้บ่ ตัดบ่ เออ เอา
เออนั่นนะ
เออ <laughs> โอ้ ลุ้นกันครับ เออ นั่นละ มันสิง่ายหลังดินี่
เดี๋ยว
ขามัน ขามันสี่
เออเอาสวกออกเลยสวกเลยเออ
โอ้ยขามันพับขึ้น
ขาพับขาหักเนี่ย
บ่มันต้องเป็นแนวนี้บ่หัก
หัก
มันหักติดโบกพอดี
เพราะขามันขัดพอดีขามันหยอ
เออพอดีพอดีถือกล้องนี่ให้ลวดมันขาดน้ำแน่
ขามัน
สวกลงไป ลวดบ่ทันขาดเออขาดแล้ว นี่เออ
ขาแล้วไปแล้วไปแล้ว
อยู่
ขาหลุดแล้ว
ลูกได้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 บ่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ เก็บออกเก็บออกเก็บ
มันจังเนาะ
เก็บไปออกนี่
แต่งบ้างนี่เนาะ มันจังมันจัง มันฟิตมันฟิต คิดว่ามันอยู่พอดีอยู่บ่รุดดอก มันจังมันเมื่อย
แต่ว่ามันสิเจ็บ
มันสิเจ็บ
ส่วนตัวนี้ที่หา คือ เอา
แต่ว่าส่วนบ่มีเสือกสะเต้นะบ่
บ่ เสียให้มันย่างขึ้นเบิ่งเนาะ ลองเบิ่งมันเศร้าเมื่อยจะเข้า
ส่วนเบิ่งวะ
กลางขามัน
ส่วนขาหนามันส่วน
เอากำลังวิเคราะห์กันอยู่